อง jk สวัสดีค่ะ รถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ราคา หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ Mitsubishi Lancer Cedia ปี ศูนย์สี่ นะคะ พวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องดีช่วงล่างแน่น ยางดีทั้ง สี่ เส้นนะคะ สีสันก็ยังดูดีเกือบทั้งคันค่ะ ภายในดูดี แอร์เย็น มีกุญแจรีโมทนะคะ ทะเบียน หกแปด รถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ขับขี่วิ่งได้นะคะ เป็นรถยนต์มือสอง เน้นตามสภาพนะคะ ในราคา หกหมื่นแปดพัน บาท ภายในกว้างๆ นั่งสบายใช้งานได้ปกติ เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยนครบ ไม่มีปัญหานะคะ ความร้อนปกติค่ะ สนใจคันนี้รถอยู่ที่จังหวัดแพร่ นัดดูรถตัวจริงติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป เพราะแอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ แต่ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องด้วยค่ะ เราจะได้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ